แนะนำตัวดีกว่า
แนะนำตัว ครับผมสวัสดีสามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเราเป็นนักแสดงจากเรื่อง Dare You to Death ครับหรือว่าชื่อภาษาไทยคือ
Dare You to Death ครับ
โอ้ ไขคดีคนเป็นไขคดีเป็น
ไขคดีเป็น
เห็นคดีคนตาย
เห็นคดีตาย
โอ้ยตายแล้ว
โว้ย
ผมว่าไม่ใช่คดีหรอกที่จะตายจะเป็นผมนี่แหละที่ตาย
ไม่เมื่อกี้ test เรา test
อ่า
ใช่
คือเป็นคำของจอง
จริงๆจริงๆผมว่าพวกคุณน่าจะเป็นคนพูดนะฮะเพราะว่านี่คือตัวหลักของพวกเรา
ใช่ใช่
คุณแนะนำก่อนเลยดีกว่า
จริงๆหมอพุทธอ่ะเป็นตัวละครที่สำคัญมากสำหรับเรื่องนี้ครับผมใช่
คุณอย่าเอ็ดไปสิคุณแนะนำตัวของคุณก่อนคุณอย่าโบยกันไปอย่าโบยกันมา
โอเคโอเคครับ สวัสดีครับ ดังนะชัยรับบทเป็นสารวัตรคามินนะครับ
ครับผมจุงอาเชียนะครับ รับบทเป็น ผู้กองเจตครับ
อืม
โอมดิปกรณ์ครับรับบทเป็นเจครับน้องชายของพี่เจครับ
ครับซิงคลิตครับรับบทเป็นหมอพุทธครับ
เรื่องนี้การไขคดีมันเป็นยังไงฮะ สารวัตรครับ
ผมว่าต้องเริ่มจากหมอพุทธ ไม่ใช่
ผมเป็นคนแค่พิสูจน์หลักฐาน
อ่า
ใช่ครับก็คือ ดังอ่ะเป็นสารวัตรคามินที่เป็นสารวัตรใหม่ครับผมก็คือเพิ่งเข้ามาทำงาน แต่ว่าเราก็คือเรียกว่ามั่นใจในฝีมือเรา ใช่แล้วก็ มันมีน้องๆวงหนึ่งที่เล่น Truth or Dare ครับผมแล้วก็มีคนเสียชีวิต
วัยรุ่นวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
ใช่มีคนเสียชีวิตขึ้นมา พวกเราเลยต้องรับหน้าที่สืบสวนครับผมว่าใครเป็นคนฆ่าครับ
ซึ่งผมนะครับพี่เจตก็จะเป็นแบบเป็นผู้กองที่อยู่ตรงเขตนั้นอยู่แล้ว ก็มาสืบคดีใช่ไหมครับ แล้วก็บังเอิญเจอว่ามีผู้กองแบบมีสารวัตรคนใหม่มาประจำที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเราก็จะไม่ค่อยชอบขี้หน้าเขาเท่าไหร่
อืม
ใช่เพราะว่าเหมือนมันเป็นคดีของเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราแบบเราเป็นคนคุมที่อยู่แล้วอยู่ดีๆมีคนใหม่เข้ามาคือเสือสองเสือก็เสือเอ้ยไม่ใช่
เสือสองตัวมันอยู่ในไหน
อะไรนะ
อยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำ
อยู่ในถ้ำไม่ได้
ถ้ำเดียวกัน
อยู่ในถ้ำด้วยกันไม่ได้
เสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้
ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับ
ซึ่งแก๊งนักเรียนก็จะมีฝั่งนู้นก็คือฝั่งโอ
ใช่ผมก็คือหนึ่งในแก๊งนั้นดีกว่า
ใช่แก๊งนักเรียนโหต้องบอกว่า
เป็นยังไง
list นักแสดงเราเยอะมาก
จริง
เยอะมาก100 กว่าคนอ่ะ
เฮ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอโอม
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ไอ้ลอง
มีใครบ้างเดี๋ยวให้โอมแนะนำดีกว่า
มีผมมีพร้อมมีเอิญมีป่านมีพี่เดรกมีพี่เดรก
ครับ
อืม
อะไรนะพี่อะไรนะ
พี่เดรก
พี่ดรก
ลิ้นยังไม่หาย
โอเคโอเค
แล้วก็อีกคนหนึ่งใครนะพี่จูน
พี่จูน
จูนมีป่านด้วย
ใช่ ใช่ใช่ป่าน
ซึ่งเด็กนักเรียนกลุ่มนี้เขาเล่น Truth or Dare กันแล้วอยู่ดีคืนดี ผมก็ไม่รู้ว่ายังไงเขาไปอะไรยังไงกัน
เออเหมือนมีกลุ่มคนที่แบบมีความเม็ดเยอะใส่กันดีกว่า แบบ สนิทกันก็สนิทกันไม่จริง
หมายถึงกลเม็ดนะครับ อย่าคิดไปไกลกันนะครับ
เออเออก็
เยอะนี่บอกเม็ดเยอะ
เม็ดเยอะเหมือนที่บอกไปบนเวทีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาไขกันท่าไหนเหมือนกันนะสองคนเนี้ยก็ต้องไปดูเมื่อกี้มีถอดทรงถอดเสื้อด้วยผมก็ไม่แน่ใจ
เฮ้ยแต่ว่าผมก็สงสัยว่าคุณจะเป็นคนฆ่าหรือเปล่า
ผมก็สงสัยเหมือนกันครับ
จริงๆดูกระดานพอมันโตขึ้นกว่าเดิมอย่างปีนี้ที่ On Air ก็โตแล้วปีหน้าโตขึ้นกว่าเดิมมันเป็นยังไงบ้างท้าทายไหม
ครับ รู้สึกดีใจทุกครั้งครับที่ได้รับบทใหม่ๆครับผมจริงๆดีแฟนคลับผมก็ดีใจเหมือนกันเพราะว่าเห็นพวกเราออกจากรั้วมหาลัยตั้งแต่ The Heart Killer แล้วนะครับก็เป็นนักฆ่าเสร็จแล้วแบบเป็นช่างซ่อมรถแล้วพอมาเรื่องนี้เป็นตำรวจเป็นผู้กองอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่า มีกำลังใจในการแบบ เรียนการแสดงเพิ่ม
ครับ
เพราะผมเชื่อว่าเรื่องนี้ต้องเรียนการแสดงเพิ่มเยอะมากๆ ใช่เพราะมันมีหลากหลายซีนมากที่เราต้องแบบใช้อารมณ์ใช้อะไรแต่สุดท้ายเส้นเรื่องก็จะมีความเป็น romance ด้วย จะไม่ได้ตึงเครียดจนเกินไปครับ
ใช่ครับผมแต่สำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็ อยากจะบอกว่า มันเป็นการที่ character เราไม่ซ้ำกันเลยครับผมอย่างของจุงปกติจะแบบเล่นนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือเขาต้องมาแบบเป็น energy ก็คือง่ายๆก็คือเป็นสไตล์ใน The Heart Killer เป็น energy แบบเบอร์นั้น
energy อาจจะไม่ใช่ character แต่เป็น energy เบอร์นั้นใช่
energy ใช่ครับผมอย่างของดังก็คือปกติจะเล่นตัวละครที่เอ้ย ที่ผ่านมาคือเราเป็นตัวละครที่พูดเยอะตลอดเวลาแบบต้องอย่างงู้นอย่างนี้
กลับมาเรื่องนี้
แต่กลับมานี่คือแบบนิ่งแบบนิ่งมากใน trailer คืออื้อหือนั่งดูตัว
มันสบาย
ขรึมขรึม
เองแล้วแบบ
มันสบายขึ้นไหมมันสบายขึ้นไหม
อึดอัดไหมอึดไหมพูดน้อยอึดอัดไหม
มัน อะไรนะครับ
พูดน้อยพูดน้อยอึดอัดไหม
อ๋อคือเอาจริงๆก็ยังไม่ชินครับผมเพราะว่าปกติเล่น character มันต้องพูดนู่นนี่นั่น แต่เราอะไปติด character สไตล์มานิดนึง ตอนมาถ่าย pilot เรื่องนี้แล้วเขาก็บอกว่าแบบเฮ้ยดังต้องนิ่งกว่านี้
เขาซื้อ
ต้องนิ่งกว่านี้นิ่งกว่านี้แบบไม่งั้นแบบไม่ผ่านอย่างของคนนี้ก็ energy มากกว่านี้ energy มากกว่านี้คือกลับกันครับ
ปกติ ใช่เต็ม10ปกติเราเล่น3อะไรอย่างเงี้ยครับผมพอไปถึงปุ๊บออกกอง6:30เข้าซีนตอนแบบเข้าซีนแรก7 โมงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ เขาบอกให้เล่น9เราก็ไม่รู้จะไปเกาะที่ไหนให้แบบมันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ค่อนข้างยากสำหรับผมเหมือนกันครับ
อืม อืม
แล้วซินพูดน้อยไหมหรือพูด
เออบทเราปกติแบบพูดไม่หยุดนะ
ผมเป็นความลับครับ
อ่
อืม
เราพูดไม่ได้เหรอ
า
ไม่ได้
เขาบอกไม่ให้ผมพูดเลยครับ
เออ
<laughs> ไม่ก็มี
บทของเราเป็นยังไงบทของเราเป็นยังไง
ก็อย่างที่บอกว่าพอมีคดีปุ๊บมันก็ต้องมีหมอที่แบบว่าคอยตรวจร่างกาย
มันต้องไปเรียนยังไง
เออ
ชันสูตร
เออมันการเป็นหมอมันต้องมี
มันเป็นนิติเวช
ซึ่งเอาจริงๆเรื่องที่แล้วอะเรื่อง Us ในปีที่ผ่านมาที่แถลงข่าวไปยังไม่ได้ on air แต่ว่าเป็นหมอเหมือนกัน
อ่า
เรื่องนี้ก็เป็นหมอซึ่งเราก็ต้องแต่มันจะเป็นคนละแขนงกัน
อ่า
ส่งเราได้อะส่งเราได้
ฝั่งนี้ก็คือใส่ชุดกาวปุ๊บพวกนี้ก็แซวกันใหญ่เลยแบบว่า
นี่มาซะ
ไม่ใช่ทรงเท่าไหร่
เฮ้ยไม่ใช่บอกมาซะหล่อเออมาซะหล่อ
เฮ้ยส่งได้ส่งได้
ใช่แต่ว่ายังพูดอะไรเยอะไม่ได้เพราะว่าอาจจะเป็นแบบช่วยกันสืบ
ใช่ อืม
แล้วก็รอดูโอมขำอะไรครับ
แบบ
พูดอะไรเยอะไม่ได้นี่คือเล่าไม่ได้หรือว่าไม่รู้เรื่องครับ
เฮ้ยโห
โอ้
ว้าวว้าว
ยตายแล้วตายแล้ว
โอมเดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันเลยแล้วมาคุยกันดีกว่าว่าเรื่องพล็อตมันเป็นยังไง
จริงๆเขาอะรู้ทุกอย่างรู้ทุกอย่างหมดแล้ว
แต่เขาไม่ให้พูดจริงๆเพราะว่าพอมันเป็นสืบสวนปุ๊บอะคือมันมีบางอย่างที่พูดได้แล้วมีบางอย่างที่ถ้าพูดออก
จริงเขาไม่
หนอ
ไป
ใช่
หนอ
โอมครับไปวัดกับพี่เลยมา
เออ
แสดงใน character ของซินมันต้องแบบไหนมันต้องแบบ
ดีดีดี
เออมันต้องนิ่งเออ
ต้องไปเรียนยังไงเพราะว่ามันคนละ
จริงๆจริงๆอยู่ในการหา character ที่มัน match ตรงกลางกันอยู่ครับเพราะว่าฝั่ง ที่เคยเล่นมาคือผมต้องบอกอันนี้คือแบบแอบบอกว่าไม่เหมือนกับสิ่งที่เคยเล่นมาเลย แบบค่อนข้างที่จะใหม่มากๆกับตัว character แบบนี้ อยากให้ติดตามดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
ครับผม
อ่ะโอมเหรอลูก
ครับผม คำถามคือ
เรายังนักเรียนยังใส่ขาสั้นอยู่เสมอเหรอเราอะ
ชุดนิสิตแล้ว
นิสิตแล้ว
ชุดนิสิตแล้ว
เรื่องนี้เป็นนิสิตแล้ว
เกมที่เราเล่นมันคือเกมยังไง
เกมเหมือนที่ดูใน teaser ครับมันคือเกม Truth or Dare เคยเล่นไหมครับ ก็คือแบบเหมือน
เคยเล่นไหมฮะที่ถ้าจะให้เลือกสองอย่าง
เกมเป็นยังไงอ่ะ
จะให้ท้า
มันจะเป็นเกมปาร์ตี้
ใช่
ให้ท้าหรือจะพูดความจริง
อ๋อ
เอางี้ดีกว่าครับผม
ท้าหรือพูดความจริง
เพราะว่าอยู่ไม่ถึงเล่นก็คือไปก่อนแล้วเราเมาไปก่อนแล้ว
ใช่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 อาจจะโดน dare ให้กลับบ้านก็ได้
อะไรอย่างนั้น
เออ
โอ้อันนั้นเศร้าเกิน
บทของโอมในเรื่องต่างจากเรื่องอื่นยังไง
เหมือนบทของโอมที่มันต่างจากเรื่องอื่นโอมคิดว่า มันเป็นคนที่มีความลับอยู่ข้างในแบบไม่ได้เปิดเผยไม่เหมือนเรื่องอื่นที่แบบมันจะมี inner ที่มันแบบแตกต่างจากนี้มากกว่าผมว่ามันจะเป็นความแบบ มันจะเป็นความเม็ดที่ไม่ใช่เม็ดที่ความรู้สึกของเรา มันเป็นเม็ดที่แบบ เม็ดข้อมูลของเราเองอะประมาณนั้น
เรายังอยู่กับเม็ดเนาะตอนนี้
ใช่ยังอยู่กับเม็ด
เรายังอยู่กับเม็ดนะ
ชอบคำว่าเม็ดของอมมากเลย
เรื่องเม็ดทั้งเรื่อง
เม็ดทั้งเรื่องเม็ดทุกคนดีกว่าแก้วมังกรนะเรื่องเนี้ยเม็ดเยอะ
โอ้โห
เม็ดมันเยอะเหรอ
ดีดีดี
ปีนี้จะได้ดูไหมปีหน้าจะได้ดูไหม
อันนี้มันเริ่มถ่ายยัง
เริ่มยังเปิดกล้องยัง
ตัวนี้เป็น pilot ครับยังไม่ได้เปิด
ยัง
ถ่ายแค่ pilot จะว่าอย่างเดียว
ใช่ใช่
เกมใจขนาดไหนให้เราจะดูยิ่งใหญ่
จริงๆผมว่าอย่างที่บอกเลยผมว่า character ของแต่ละคนน่าจะเปลี่ยนกันเยอะ แบบว่าจากที่อ่านบทมาคือผมรู้สึกได้ว่า ค่อนข้างมั่นใจว่าต่างจากที่ผมเคยเล่นมา
ครับ
แล้วก็หลายๆ ผมก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะได้เห็น character ของแต่ละคนที่มันต่างกัน
ใช่
ก็เชื่อว่าใครที่ชอบซีรีส์ที่เกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนน่าจะโดนใจหลาย ๆ คนนะครับอยากให้จุงกับดังฝากอีกทีหนึ่งดีกว่าว่าเป็นยังไง
ครับผมเชื่อว่าในเรื่องนี้นะครับก็จะเห็นมุมใหม่ ๆ ของจุงดังอย่างแน่นอน อย่างที่เราบอกไปเราได้มีการ twist ตัวละครกันเกิดขึ้น แล้วก็ผมเชื่อว่าด้วยเนื้อเรื่องเองแล้วก็บทเองที่เราได้อ่านมาแล้วอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ น่าสนใจมากๆสำหรับปีหน้า ก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้พวกเราครับ
ครับก็ขอทิ้งท้ายด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้โคนันนะครับผม ก็
เราไม่ได้เป็นนักสืบแล้วเว้ยเอาแต่ เป็นโมริโค
ก่อนพูดเนี่ย
เป็นโมริโคโกโร่
คนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้โคนันนะครับ
เออ
ต้องตามมาดูนะครับผม เพราะว่าความจริงมีหนึ่งเดียวเท่านั้น
นี่
แล้วเชื่ออะไรไหมผมมองหน้าพี่ๆตรงนี้ว่าเขาน่ามองว่าเฮ้ยที่คุณพูดจริงหรือเปล่าเนี่ยคุณพูดผมเชื่ออะไรคุณได้หรือเปล่า
ครับ
ครับผม
ปีหน้าได้ดูกัน
ครับ
ปีหน้าได้ดูกันแน่นอนครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
พรุ่งนี้อย่าลืมดู Heart Killer ด้วยครับ จบละ
ครับ
ครับ
ทุกคน